เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับและก่อนอื่นเลยก็สวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนนะฮะเป็นไงกันบ้างฮะปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างได้พักผ่อนหย่อนใจกินอาหารแบบอร่อยอร่อยกันหรือเปล่านะฮะไปเที่ยวไหนกันก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปมาแชร์ประสบการณ์กันนะฮะในวันปีใหม่นะฮะในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะที่เข้ามาดูนะครับมีความสุขนะครับเจอแต่สิ่งที่ดีถ้าอยากเริ่มทำอะไรในปีใหม่นี้ลงมือทำได้เลยครับหลังจากที่เราเฉลิมฉลองงานปีใหม่ไปแล้ววันนั้นนะนะมันมีเกมเกมหนึ่งนะที่ทำให้ผมรู้สึกสนใจเป็นอย่างมากใช่ครับมันคือ Overcooked นั่นเองฮะ <laughs> มันเป็นเกมทำกับข้าวครับทำอาหารในห้องครัวใช่มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้แต่ผมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยกัน <laughs> เศร้าใจ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเกมนี้มันเล่นคนเดียวได้แต่มันต้องใช้อ่าความทะเยอทะยานอย่างสูง <laughs> ดูซิว่ามันจะปั่นป่วนไหมนะฮะมันจะจะมาลองดูกันว่าไอ้ผมที่เป็นผ่านประสบการณ์เกมทำอาหารมานับต่อนับแล้วไม่ว่าจะเป็น Cooking Battle เปิดร้านอาหารสุกี้เปิดร้านชาบูนะฮะมันจะเป็นยังไงกันวะเราจะเล่นผ่านหรือเปล่ามาดูกันดีกว่าครับไป let's go ไปรูปปวดหัวกัน <laughs> มาแล้วฮะเอาว่ะเราอยู่กับรถเหลืองคู่ใจใช่ครับ รถตู้ <laughs> รถตู้จับเด็กกันป่ะเนี่ย <laughs> เราต้องมาที่นี่หรือเปล่านะโอ้สวัสดีพระราชาสวัสดีครับ โอเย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 พระราชากูจับมึงทอดได้ไหมเนี่ยฮะฮะฮะทำอะไรกับมึงได้บ้างไหม <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเอาจริงเกมนี้ต้องเล่นกับเพื่อนเว้ยแต่ผมมีแค่คนเดียวอะฮะใครสนใจมาเล่นด้วยกันก็บอกกันได้นะ <laughs> เนี่ยผมต้องแบบเฮ้ยตรงนี้หั่นอันนี้สับอันนี้หั่นอันนี้สับโยกไปสั่นโยกสับโยกโอ้โหบอกเลยมันกันงี้งานนี้มันแหลก <laughs> มาด่านแรกเลยละกันเอาว่ะเราต้องทำคือ basic ซุปนะฮะซุปแบบง่ายๆจัดไป <laughs> มันจะง่ายหรือเปล่าวะโอเคไหมเต็มตัวอันดับแรกเลยเอาเจ้านี่มาเอาไปไหนเอาไปไหนน่าจะเอาไปหั่นฝั่งนี้ถูกไหมอืมเราต้องมาหั่นก่อนสับเลยเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งหยิบมาวางหยิบมาวางหยิบมาวางอันนี้หั่นเสร็จยัง หั่นนานมากหั่นนานมากฝากด้วย ฝากด้วยปั๊บฝากด้วยฝากตัวกูเองเดี๋ยว <laughs> ใครช่วยกูหั่นหาย มันวิ่งเร็วยังไงวะโอ้ยเดี๋ยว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 ทำก่อนปั๊บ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 นี่ไงช่วยหั่นปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะหยิบมาเลยไอ้น้องหยิบมาเลยพ่อครัวคนเดียวฮะพ่อครัวสองคนเดี๋ยว <laughs> มันก็คือกูคนเดียวที่เล่น <laughs> โอเคฝากด้วยฟุบฟับมาหยิบ ใส่เข้าไปต้มตุ๋นต้มนึ่งไปตุ๋นต้มนึ่งไปจาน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 หยิบจานมาจานรอเสิร์ฟพี่พี่เสร็จยังมาเสิร์ฟเสิร์ฟไหนวะเสิร์ฟอ่ะเอาเอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นปุ๊บอืมอ่าจัดซุปอีกหนึ่งจานจัดซุปอีกหนึ่งจานโอ้โหต้องล้างจานด้วยว่ะเฮ้ยเขาบอกให้ผมล้างจานเดี๋ยวหันไปก่อนต้องไปช่วยแกแล้วเหรอฮะอืมมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วเดี๋ยวช่วยเออโอเควางสับก่อน <laughs> แล้วจานมาล้างแล้วจะไปเลยไหนจานจานล้างนี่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 โอเค ยังไง มันล้างเองได้ไหมล้างเองไม่ได้อะเฮ้ยเปิดซิงไงอะโอเคไม่ว่ากันหยิบมาเลยละกันนะมีบอทให้ผมบ้างไหมฮะพี่เกมพี่มีบอทไหมไม่น่ามีนะอือมาฟางเลยวางสับมาอีกตัวหนึ่งใส่อ่ะเดี๋ยว <laughs> ใส่ไม่ตรงเอาจานมาเออโอเคแล้วมันล้างยังไงจานจะหมดแล้วเฮ้ยใครล้างจานได้บ้างครับ <laughs> ชิบหายแล้วโอเคไปไปเลยเพื่อนเอ็งอยู่ฝั่งนู้นไปแล้วครับซืนมา มาเอามาหั่นก่อนปาบวางก่อนวางวางหั่นอันนี้มาเลยช่วยหั่นเลยน้องวางหั่นปับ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 ในระหว่างนี้เอาจานไปล้างฮะโอ้โหมีเวลาแต่ไม่เดี๋ยวหยิบมาล้างได้ไหม <laughs> มันล้างจานยังไงอ่ะฮะจะล้างจานไม่เป็น <laughs> เอ้ยไม่มีจานเสิร์ฟแล้วเนี่ย เอ้ยมันล้างไงวะอะเอาล้างอย่างนี้มาได้จานเรียบร้อยเอาจานมาใส่ จานวางไปเดี๋ยววางไปกับพื้นก่อนเนี่ยสั่นเสร็จยังหั่นเสร็จยังน่าจะยังไม่เสร็จครับมีเวลาสิบเก้าวิชิบหายละ ชิบหายละไม่น่าผ่านหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคล้างจานก่อนฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับอืมจานพร้อมจานพร้อมกับข้าวไม่พร้อมเดี๋ยวสับก่อนโอ้ยมันไปไป <laughs> หยิบไม่โดนอะไรวะเอาเออ <laughs> โอ้ไม่นะไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ฉันเอ่อมีให้กับเกมนี้ละกันนะอืมมันปวดหัวดี <laughs> มาด่านสองเลยลุยโอ้โหเป็นภัตตาคารกลางถนนให้ตายเถอะ แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ยโอ้ my god <laughs> มาลุยมันต้องเอาอะไรบ้าง เอ่อพี่ต้องกินมะเขือเทศแล้วเอามะเขือเทศตรงไหนวะอ่ะอ๋ออยู่นี่ อ่าแล้วหยิบมะเขือเทศ เอ้ยหลบหน่อยคุณลูกค้าไม่ใช่คุณลูกค้าโอเคฝากนายหั่นด้วยได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะมะเขือเทศอีกอันนึงมะเขือเทศอีกอันนึงเออหลบหน่อยพี่พี่หลบก่อน หั่นไปนี่ก็หยิบมาใส่หม้อปั๊บสวยครับ เสร็จยังหยิบมาใส่หม้อไปเลยไปเอามะเขือเทศเลยวิ่งมาเลยหืมมันโยนได้ปะวะ หยิบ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  เออ เฮ้ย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  ชิบหายแล้วเอาออกมาก่อน โอ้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  โอ้ยเนาะ อ่ะชึบใส่หม้อตุ๋นต้มนึ่งไป ตุ๋นต้มนึ่งไปอ่าวิ่งมาเดี๋ยวไหนวะ อันเอ่ออันนี้สามอันโอเคอันนี้สามอัน เฮ้ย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 ใจเย็น เสิร์ฟตรงไหนวะ เสิร์ฟให้ใครกินโอ้อยู่นู่นฝากด้วยเอาไป ได้เลยเพื่อน เอ อสวยครับมามาหั่นเลย มาอีกคนหนึ่งเดินไปเดินไปหั่นปับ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 หั่นนานมาก หั่นโคตรนาน ใส่หม้อตุ๋นต้มนึ่งอ่ะหยิบมาไปเลย วิ่งไปหยิบอันนึงมาฟ้าบอีกคนนึงไปเลยไปเลยบึซืนต้องทำอะไร เออเอานี่ใส่หม้อก่อนไอ้ยังหั่นไม่เสร็จเอานี่ใส่หม้อก่อนเดี๋ยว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 หันเปล่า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 หันแล้วอืมความไปเป็นดังปีศาจไอ้น้องผมไปเป็นดังปีศาจนะ <laughs> จานเปล่าอาจารย์ไปล้างก่อนลบเลยพี่ เฮ้ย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 จาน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  วิ่งไปเลยไปซื้อนานเออขอบคุณครับ ขาดอะไรเนี่ยโอเคขาดสามหัวมันคืออ่าอะไรวะเมนู เมนูสับปะรดเหรอไม่ใช่ไม่ใช่สับปะรด มันคือหัวหอมหรือเปล่านะฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยนะปับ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  หยิบมาใส่เข้าไป มาพี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตัวไหนวะเนี่ย บังคับไม่ถูกแล้วเว้ยโอ้มาหยิบใส่ปั๊บให้ขอบคุณครับแล้วก็มะเขือเทศมีเวลาหนึ่งนาทีสิบห้าวิฮะอืมจะอยู่ได้นะจะได้อยู่ฟับใส่เข้าไปขาดจานชิบหายแล้วไม่มีจานไปดูหยิบจานมา มาเร็วมาเร็ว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 โอเค ล้างจานเออหยิบหม้อขึ้นก่อน <laughs> หยิบหม้อหยิบหม้อโอเคล้างไปนะเพื่อนนะล้างไปนะ ฉันจะหั่นมะเขือเทศนะ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย จานฉันมาแล้วเอา ลบหน่อยพี่ ลูกค้ากำลังหิวอืมขอบคุณครับ อ่ะวนกลับมา หั่นเลยน้อง ฟับฟับ มีลูกมือเหมือนไม่มีกูบังคับอยู่คนเดียว <laughs> ใส่เข้าไป อ่าเมนูต่อไปนะเอาอันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวโอ้ วางนี่วางนี่อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวพี่ <laughs> ใจเย็นจานอยู่นี่โอเคจานอยู่ตรงนี้นะอืม ใส่ปุ๊บปะอ่ะเดี๋ยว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 โอ้รอดไป ฝากด้วย เอ้ยเดี๋ยวไปเองก็ได้ห้าสี่สามอืม ไม่ทันละ <laughs> หมดเวลา ได้สามดาวโอ้ ได้สามดาว นี่คนเดียวอะเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่ได้เถอะด่านที่สาม อยู่บนเรือนะ อยู่บนเรือนะอ่ะรอบนี้เป็นเชฟผู้หญิงบ้างละกัน โอ้ my god มาท่านจะรอดหรือเปล่าโอเคฉันแดดไปแล้วเอ่อมะเขือเทศอ่ะอันนี้หยิบมาหนึ่ง สอง สามสับเลยโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ยอ่ะไม่ใส่ตรงนั้นทำไมแล้วเว้ยเอ้ยไม่ใส่ตรงนั้นทำไม มันจะทำทันไหมอ่ะต้องไปช่วยหรือเปล่าไปไปช่วยไอ้คนนั้นดีกว่าฮะ มันจะได้เร็วขึ้นใช่แล้ว เอาอันนี้ใส่หม้อต้มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หม้อต้ม <laughs> คุณลูกค้าไม่ว่ากันนะ <laughs> หันไปเออเดี๋ยวโอ้โหมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้แค่เล่นคนเดียวกูจะตายแล้วนี่ใจอย่างนี้เลยกูอีกเหรอโอ้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บอกกูบอก เดี๋ยวทำไมโอเคช่วยหั่นก่อนเมนูต่อไปเอามาวาง เอามา เดี๋ยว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 หยิบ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 โอเคสวยจานเตรียมไว้มันลูกอะไรวะเนี่ยอะ ระเบิดหรือเปล่า ไอ้มันจะระเบิดใส่หน้าปะถ้าเราไปเสิร์ฟฝั่งนู้นเลยได้ไหมเออลองดูลองดูลองดู รับไหมอ่าขอรับนะรับนะอย่างงี้ก็สบายแล้วเอ้ยเดี๋ยวฟุบหั่นตรงนี้เลยหั่นโอเคหั่นนอกไปแล้วปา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 มา ใส่ไปแดดมาปึ๊บใส่ไปโอเคโอเคช่วยหั่นหน่อยเดี๋ยวไม่ทันไม่ทันโอ้โหชิบหายแล้วหม้อฝั่งตรงข้ามจะไหม้จะไหม้แล้ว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 โอเค มะเขือเทศสามนะมะเขือเทศสามนะอืม มะเขือเทศพร้อมมะเขือเทศพร้อมปฏิบัติการมะเขืออะ กูหยิบไม่โดนได้ไงวะหลายทีแล้วหลายทีแล้วโอเคมาหยิบจานมาเสิร์ฟไปสวยครับเมนูนี้แหละมันคือฟักทองใช่ไหม ไม่รู้มันคือฟักทองหรือเปล่าแต่คล้ายๆนะ เอาอะไรมาขายเดี๋ยวมาหั่นเลย หั่นเลยหั่นเลยหั่นเลยมาเลยเพื่อนลุยจะไหม้แล้วจะไหม้แล้ว เอานี้มาหั่นต่ออันนี้มาหั่นต่อสวยครับอันนั้นเพื่อนหั่นไปเพื่อนหั่นไปอืมโอเควางหยิบจานมาเตรียมจานไว้หยิบจานไว้เตรียมจานไว้โอเควางปุ๊บปั๊บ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 นี่ใส่อีกหม้อนึง ไปเสิร์ฟเลยไม่รอแล้วโอ้เดี๋ยว โอเค โอเค อันนี้อันที่สองอุ้ยชี้ผ่านแล้ว มันโดนดันไปไปไปลุยโอ้โหระเบิดมา หั่นเลยหั่นเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นพี่ ร้อนจัดร้อนจัดนี่มาใส่ปุ๊บปั๊บต้มตุ๋นต้มนึ่งไปเห็ดหั่นหนึ่ง เอาเห็ดมาไปได้ไปฮึบชับชุบชับฮึบชับวางปับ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 เดี๋ยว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 จานไม่มีว่ะจานอยู่ฝั่งนู้นอุ้ยจานอยู่นี่นี่นี่หยิบได้เลย อืม ขออนุญาตนะฮะหยิบตรงนี้เลยละกันนี่แน่สวยเออเดี๋ยว ทำไมกูไปอยู่ฝั่งนี้อ๋อโดนดันต้องมาช่วยผมหั่นแล้วล่ะได้เลยไอ้น้องพี่มาละมา หยิบมาอ้าวไม่ต้องหั่น โอเคฟับเออชุบชุบ หม้อใส่ เออจะหมดเวลาแล้วสี่สามสอง หนึ่งอ่ะชับอืมสามดาวหรือเปล่า ถึงป่าวะ <laughs> เอ้ยไม่ถึงสามดาวแต่เลขสวยนะแปดแปด <laughs> เอาละฮะเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสนุกหรือเปล่าเอ่ยนะฮะ <laughs> ถ้าสนุกยังไงนะฝาก subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจกันนะครับถ้าอยากดูต่อนะฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้รู้กันนะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า รถอะไรมันขับบนน้ำได้วะเนี่ย <laughs>